สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะ เจอกันในคลิปที่ 2 ของวันนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้วันเสาร์ 14 กันยายน 2567 นะคะ ก็หลังจากที่ลง คลิปแรกไปนะก็หายไปนานเลยนะเนื่องจากว่าแอดมินไปตอบข้อความนะท่านผู้ชมทักมาสั่งซื้อสินค้า โดยเฉพาะโปรล่าสุดที่จัดโปรไปเมื่อสักครู่นี้นะเป็นโปรกระเป๋านะคะมิกกี้ป้ายซาร่านะคะที่จริงอาจจะพูดไม่ชัดเจนนะในคลิปนั้นต้องขออภัยด้วยนะหลายท่านบอกว่าอ้าวมีค่าส่งด้วยเหรอเนาะแอดมินบอกว่าเป็นโปรโมชั่นจากราคาเต็ม379 บาทลดเหลือ299 บาทนะคะหลายท่านเข้าใจว่าเป็นโปรส่งฟรีนะคะที่จริงต้องขออภัยด้วยอาจจะพูดไม่ชัดเจนนะคะไม่ใช่โปรส่งฟรีนะถ้านะรายการสินค้าไหนโปรส่งฟรีแอดมินจะแจ้งในคลิปเลยว่าส่งฟรีนะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้ระบุว่าส่งฟรีไม่ใช่โปรส่งฟรีมันก็จะมีค่าส่งอยู่แล้วเป็นปกตินะคะท่านผู้ชมก็คือ39 บาทเหมาไม่มีบวกเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทักมาประมาณ10ท่านได้แอดมินต้องนั่งอธิบายแต่ละท่านนะคะหลายท่านไม่เข้าใจนะอ้าว299ไม่ใช่เหรอทำไมต้องบวกค่าส่งด้วยนะคะที่จริงก็ต้องบอกว่ามันเป็นการจัดเซลล์แล้วจาก379แล้วแบบ ตัดราคาไปเกือบ100 บาทนะคะแล้วก็มันจะต้องมีค่าส่งทุกครั้งด้วยอย่างที่บอกกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่มีเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าประจำคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะจะเป็นระบบการโอนเงินนะคะแล้วก็แจ้งสลิปการโอนเงินส่งที่อยู่แล้วก็จัดส่งรอรับ 2-3 วันนะคะก็นำมาแจ้งตามนี้ละกันเนาะนะก็เลยทำให้แบบไม่ได้ทำคลิปนะคะก็ไปอธิบายให้หลายๆท่านรับทราบนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวหนึ่งของการสื่อสารถ้าเราสื่อสารไม่ละเอียดไม่ลึกซึ้งนะก็จะทำให้ผู้รับสารนั้นเข้าใจไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก่อนจะรับชมแนวทางย้ำเตือนอีกทีนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะย้ำให้อีกทีสำหรับสีเสื้อมงคลรับทรัพย์รับโชคที่จริงลงไปแล้วแต่ว่ามีหลายท่านทักมาในข้อความทั้งเพจทั้งในไลน์ส่วนตัวของแอดมินนะคะสีเสื้อมงคลอะไร นะก็ย้ำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะน่าจะพลาดหลายๆคลิปที่แอดมินลงแล้วก็ไม่ได้ดูนะคะสำหรับสีเสื้อมงคลนะวันจันทร์นะคะที่16 กันยายน 2567 นะสีโชคดีนำโชคก็คือสีดำและสีม่วง2สีนี้นะคะส่วนสีที่แนะนำให้หลีกเลี่ยงหรือว่าสีกาลากินีนั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะนะคะ มาดูข้อมูลนะคะล่าสุดสำหรับน้าอ้วนก็ปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้าอ้วนในชุด2ตัว3ตัวชุดเต็มและชุดตัดไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชมจำได้ว่าไม่ผ่านนะคะแต่ว่ารอบนี้ไม่แน่เดี๋ยวมาดูกันชุดเต็มก่อนและกัน16กันยายนนะคะให้มาที่ 8 4 7 4 6 4 5 นะคะ 59 58 57 56 6 4 8 6 4 7 และ 6 4 5 สังเกตหลักร้อยเด่นเน้น 6 นะคะ ในส่วนของชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนค่ะ ให้มาที่ 6 4 7 6 4 5 2 ตัวเด่นเน้นที่ 4774 และ 5995 นะคะ ตัวที่อ่านเจอบ่อยอ่านซ้ำบ่อยก็น่าจะเป็นตัว 5995 นี่แหละนะคะ ในส่วนของบนมาตัวของน้าอ้วนค่ะ รอบที่แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 1 กันยายนสัญจรยังคงเอาอยู่ เพราะว่าให้ตัวเด่นบนมาที่ 7 5 และ 6 นะคะ ผล 606 เพราะฉะนั้น 6 มาทั้งหลักร้อยและมาทั้งหลักหน่วยนั่นเองค่ะสำหรับ 16 กันยายนนี้ค่ะ ให้มาที่ 6 9 และ 5 นะคะ เด่นบนนะคะ บนมาตัว 6 9 5 จะสังเกตเห็นว่าเป็นเซตที่แอดมินเคยวิเคราะห์ไปแล้วเนาะว่าเป็น ตัวเลขที่ละไหลดี บนไหลดีปี 67 ก็คือเลข 6 9 5 และ 0 นะคะ ซึ่งน้าอ้วนจัดมาถึง 3 ตัวเลยทีเดียวมองว่าโอกาสที่จะเข้าต่อรอบนี้มีค่อนข้างสูง แต่ว่าเดายากเหมือนกันว่าจะมาหลักร้อยหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก็ลุ้นดูแล้วกันนะคะ ไปต่อกันนะคะสำหรับข้อมูลล่าสุดของเจ๊ไลไลที่จริงก็ให้มาประมาณ 2 วันที่แล้วแล้วแหละนะคะสำหรับเจ๊ไลไลบอกว่าแฟนเพจถามมาเยอะค่ะว่าเจ๊ไลไลซื้ออะไรงวดนี้ ซึ่งเจ๊ไลไลก็ตอบว่าฉันซื้อแค่นะคะ536 625 496 247 เด่น3นะเด่น3กับเด่น4ค่ะ ซื้อแค่นี้เองนะคะ2ตัวไม่ได้ซื้อก็คงจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมนี่คือข้อมูลของเจ๊ไลไลล่าสุดนะคะ เด่น3และก็เด่น4นั่นเองค่ะ ไปต่อกันนะคะที่ข้อมูลของใบนี้กันป้านะคะสำหรับคำชะโนดบารมีปู่ศรีสุดโธสำหรับทีมงานตรังคำชะโนดขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ข้อมูลเก่าต้องขออภัยแอดมินไม่เจอเลยไม่สามารถนำมาเทียบให้ท่านผู้ชมเห็นได้นะคะ ว่ารอบที่แล้วผ่านหรือไม่อย่างไรนะคะ มาดูรอบใหม่ 16 กันยายนค่ะ 827 นะคะ ชอบก็ตัดได้นะคะ ตัดจะมี 82 นะคะ 87 แล้วก็ 27 นั่นเองเนาะต้องบอกว่าตัวเด่นถ้าให้ดูก็คงเดาไม่ยากนะคะ 2772 ชนเด่นหลายสำนักโดยเฉพาะล่องใต้ที่ในคลิปที่แล้วก็พูดไปแล้วนะว่าใครให้ 27 มาชนบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของแอดเส้นหมี่นะคะ แล้วก็เป็นตัวเน้นด้วยนะ 27 นะคะ และก็จะมีในส่วนของใครที่ให้ 27 มารอบที่แล้วนะคะแอดสมยศนะคะ แล้วก็มีใครอีกนะคะแอดสมยศแล้วก็มีนะคะ ในส่วนของแอดวุฒนะคะ ก็ให้มาที่ดอกจันนะล่องใต้อย่างเดียวที่ 72 นั่นเองนะคะ ถือว่าตัวเลขสวยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ มาดูในส่วนของ 2 ตัวกันบ้างค่ะ ให้มาที่ตัวเดล ตัวเดียวเด่นเน้นที่53นะคะ5335นะคะไปต่อกันนะคะในส่วนของนะคะที่ทิ้งท้ายไว้ในคลิปที่แล้วนะคะท่านผู้ชมอย่างข้อมูลของเงินเทวดาให้โชคใครก็อยากได้ปี10ของแท้ต้องบอกว่าเข้าดีมา2รอบติดต่อกันแล้วตั้งแต่16สิงหาคมที่รอบนั้น3ตัว3กลับเข้า867นั่นเองนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นภาพให้เนาะหลายท่านน่าจะจำได้อยู่แต่ว่ารอบที่ผ่านมา1กันยายนถึงแม้ว่าตัวเด่นบนตัวเด่นล่างจะไม่ผ่านนะเพราะว่าเด่นบนให้2ส่วนเด่นล่างให้7แต่ว่าถ้าดูในส่วนของชุด3ตัวตัวรองตัวหนังสือสีน้ำเงินที่ทำกรอบสีแดงไว้ให้560ชุดนี้ถ้าหากว่าชอบแล้วไปตัดเล่นก็อาจจะได้ท้ายที่06ด้วยนะคะ มาดูรอบใหม่นะสำหรับรอบประจำวันที่16กันยายนค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเป็นแนวทางและกันนะชอบก็ค่อยตามนะคะสำหรับรอบนี้นะคะขึ้นข้อมูลให้ชัดเจนเลยนะรอบนี้ค่ะ เด่นในส่วนของขึ้นเหนือ2นะคะส่วนล่องใต้บอกว่าเด่น5นะคะแล้วก็ให้ตัวเด่น3ตัวมาที่279นะคะ2ตัวเด่นบน79นะคะ27แล้วก็29นะคะส่วนสำรองที่นั่งค่ะ426 467 811และ981ส่วนล่องใต้เด่น5เด่นเน้นมาที่53 57และ59ตัวกันบนล่างนะคะ11 31 71 73แล้ว81นะคะก็จะเห็นว่าตัวที่อ่านเจอบ่อยเนาะมี27มี29แต่ว่าส่วนใหญ่หลายแนวทางที่เป็นล่องใต้เขาจะวางที่27 29แต่ว่าเงินเทวดาเนี่ยวางในส่วนของขึ้นเหนือนั่นเองนะคะก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยแล้วก็ในส่วนของตัวเด่นล่องใต้59เนี่ยนะก็อ่านเจอบ่อยเมื่อสักครู่นะคะ53คำชะโนดทีมงานตรังคำชะโนดตัวเดียว53ก็ถือว่าชนตัวนี้นะคะส่วน59เนี่ยก็ชนหลายสำนักอยู่เหมือนกันที่แอดมินบอกไปนะคะ59ก็จะมีในส่วนของนะคะ ผีน้อยให้โชคใบสีฟ้านะคะจะมี59มี57ด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ในส่วนของแอดถุงเงินถุงทองปิดท้ายกันด้วยแนวทางนี้แล้วกันนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะสำหรับรอบที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากนะคะเพราะว่าให้เด่น3กับ2มาไม่ผ่านนะคะผล606และก็94ค่ะรอบใหม่16กันยายนจะเป็นเช่นไรนะคะ1กับ8ที่ให้มาค่ะท่านผู้ชมมีโอกาสขึ้นเหนือล่องใต้ได้เท่าๆกันเลยนะคะบางรอบขึ้นเหนือบางรอบก็เที่ยวล่องใต้นะคะรอบนี้1กับ8จะเป็นอย่างไรแต่เท่าที่อ่านเจอบ่อยๆ1เนี่ยก็จะชนหลายสูตรนะก็จะเป็นสูตร หน่วยล่างนะคะหรือว่าสูตรของล่างตัวเดียวนะคะที่แอดมินก็พูดบ่อยๆหลายท่านก็บอกว่าแอดชอบ1มากเกินไปหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าใจจริงรอบนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะคะท่านผู้ชมแต่เมื่อวานก็เข้าไปดูว่าจะซื้อก็ไม่ซื้อนะลังเลอยู่นะคะก็คิดว่าถ้าซื้อจริงๆก็คงจะซื้อ 7 2 1 1 9 อะไรประมาณนี้นะคะเผื่อท่านใดอยากรู้นะว่าแอดมินจะซื้อตัวไหนอย่างไรนะคะแต่บางท่านก็บอกว่าแอดมินช่วงหลังๆนี้ซื้อไม่ค่อยถูกเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็คิดซะว่าแอดมินชอบเลขไหนก็คิดเป็นเลขดับไปแล้วกันก็ได้นะคะในส่วนของเด่น8เนี่ยก็ยังเบาบางเนาะไม่ค่อยเจอแนวทางไหนที่ให้เด่น8มาสักเท่าไหร่นะคะช่วงหลังๆนี้ช่วงต้นๆงวดที่เราพูดถึงบ่อยก็จะเป็นตัวเลขที่ชนกันที่เลข2นะคะเลข3นะคะแล้วก็หลังๆเนี่ยก็จะมาเด่นที่เลข9นะคะที่อ่านเจอบ่อยๆเนาะนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะก็หลากหลายแนวทางก็ว่ากันไปนะคะแอดมินทำหน้าที่นำเสนอท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาต่อแล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลทุกๆท่านสำหรับในคลิปนี้ด้วยนะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องกราบขออภัยด้วยก็อย่างที่บอกนะว่าการสื่อสารถ้าพูดไม่ละเอียดพูดไม่ชัดเจนหลายท่านก็จะไม่เข้าใจนะต้องขออภัยอีกครั้งด้วยสำหรับค่าส่งนะคะที่จริงแอดมินอยากจะเรียนแจ้งแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะเวลาสั่งซื้อสินค้าจะต้องมีค่าส่งเป็นประจำตายตัวอยู่แล้วเนาะนอกจากว่าโปรไหนที่แอดมินได้แจ้งว่าเป็นโปรส่งฟรีนะคะก็จะเป็นโปรส่งฟรีแต่ถ้าไม่ได้แจ้งบางรอบก็ไม่ได้แจ้งจริงๆเพราะคิดว่าท่านผู้ชมเข้าใจว่ามันจะต้องมีอยู่แล้วค่าส่ง39 บาทนะคะก็ต้องขออภัยในความ ไม่ละเอียดไม่รอบคอบในการแจ้งรายละเอียดแล้วกันนะคะ ท่านใดสนใจสั่งสินค้าทักมาได้เหมือนเดิมไม่มีเก็บเงินปลายทางค่าส่งเหมา39 บาทไม่มีบวกเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่ห่างไกลหรือว่าเขตอื่นๆที่แบบว่าค่าส่งมันเกิน39 บาทก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแอดมินก็ออกให้ทุกรอบทุกครั้งอยู่แล้วนะคะค่าส่งพื้นที่ห่างไกลก็แพงนะอย่างเช่น เขตเกาะหรือว่าเขต เชียงรายเชียงใหม่ที่เป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะค่าส่งก็จะอยู่ประมาณ 70-90 บางครั้งก็เป็น100อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะตามนี้เลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ทักมาอุดหนุนนะสั่งซื้อสินค้าเลยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ